สวัสดีค่ะพบกับนิกช่องด็อก แด็กนะคะ วันนี้นิกจะพามากินตำบักหุ่งตำเองนะคะ เห็นขาวจอนพอนสิก็ตำเองนะว่ามันซื้อมาเด้อ เนี่ยแล้วก็สปาเกตตี้ซื้อมาจะซื้อเป็นอีเลเว่นนะคะ อยากกินคิดอยากกินเข้ากันว่าอยากกินกับอาหารฝรั่งกับวันนี้นะ นะผักก็มีหลายอย่างนะคะ ผัก อีหยังบ่แต่ว่ากินเป็นนะผักกาดขาว <laughs> เอามากินกันเลยจ้ะ แซ่บบ่แซ่บก็กินนะ ตามเลย แซ่บเลย ก็เป็นอาหารอีสาน เขาเซเว่น คิดอยากกินสปาเกตตี้เห็นเขากินนะ อยาก ก็เลยซื้อมากิน ก็เลยอยากคิดอยากกินตำหุ่งอีกแล้วก็เลยตำบักหุ่งมาแล้ว โคกโคกโคก นี่มันไม่ค่อยกินผักปานใดกินเป็นแต่ผักนี่แหละนะสปาเกตตี้ ถ้าบ่ได้เฮ็ดว่าเป็นก็ไปซื้อมากินนะจ๊ะ แซ่บดี กินได้ แต่จริงหอยอยากเอาบักทุเรียนมากิน อุ้ย <laughs> เสียงอย่างมันนะทุกคน กึกไปนึง เจ็บปากอ้าปากเนี่ยไม่ยาก เสียง นั่นด้วยจ้ะ ทั้งฝนตกน้ำ ก็เดี๋ยวจะหยิบผักละ คือมาหอยเก้งกินดิบ กินไม่เป็นเนาะ กินนั่นเนื้อดิบเขาไม่เป็น เอาไฟเงี้ยแล้วมัน <laughs> บางคน ได้กินหมดแล้วน่ะ รู้สึกอิ่มละ พี่คนไม่ค่อยกินหลายปานใด ให้มาคุยเรื่องกินหลายเลย อิ่มแล้วอะทุกคน อุ้ย เผ็ด เผ็ดตำบักหุ่ง แดงๆ สิบ่เผ็ดแล้วเนี่ย ไม่ได้ซอสมะเขือเทศ กินอีกกินหัวไป ตำบักหุ่งนี่แซ่บอยู่ เจ้าของตำเอง แต่แนะนำ มึงซื้อกินเถอะนี่ เป็นหยังวะ ทุกคน นี่ไง กินไม่เหมือนดัง อิ่มแล้ว ทั้งเผ็ดกับบักหุ่ง อิ่มสปาเก็ตตี้ อิ่มสปาเก็ตตี้ อิ่มแล้วพี่น้อง นี่ก็ ขอกิน นะ <laughs> ขอลาไปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อ้อ ที่เห็นวางอยู่สีน้ำมันเป็นอย่างเดียวจ้ะ ครีมนะคะ นี่เป็นตัวแทนเอง ครีมเฮิร์บโก ครีมเฮิร์บโก 30 กรัม ใช้ได้2 เดือน แล้วก็ เซรั่ม แบบ แพ็กเกจนี้แน่นหนาแข็งสวยงามมากท้องอร่าม 30 กรัมก็ใช้ได้2 เดือนค่ะ แล้วก็สบู่เฮิร์บโก สบู่สมุนไพรหน้าใส 50 กรัม ใช้ได้นาน ใช้ได้นานมากสบู่ 3 อันนี้ปกติ ขายที่ 1,890 แต่นี่จัดโปรในเดือนนี้นะคะ เป็นนี่ขาย 1,333 บาทค่ะครีมเฮิร์บโกสรรพคุณมาให้อยู่ คนที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระหน้าบ่กระจ่างใส นี่ครีมเฮิร์บโกชุดนี้เลย สิวหายหน้าใส แบบอู้ยหน้าใสอร่ามนี่แม่ค้าก็ใช้เองนะคะ ไอ้นี่ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปนี่เส้นหยังให้สิกินหยังให้เบิ่งหรือเจ๊เส้นหยังให้เบิ่งก็ อย่าลืมกดติดตามไว้สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย